ศูนย์เยาวชนทุ่งครุ เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ให้บริการมา 19 ปี มีกิจกรรมนันทนาการและบริการกีฬาพื้นฐาน 8 ชนิด โดยมีฟุตซอลเป็นกีฬาที่โดดเด่น มีสนามซ้อมแบบมีหลังคาคลุมกันแดด ใช้ฝึกซ้อมได้ในช่วงเวลากลางวัน และมีไฟส่องสว่าง ใช้ซ้อมได้ในช่วงกลางคืน มีผู้ฝึกสอนที่ได้รับการอบรมเป็นผู้ฝึกสอนฟุตซอลชั้นสูง จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ห้องฟิตเนสของที่นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมเด่น เน้นส่งเสริมสุขภาพที่ทางชุมชนนิยมเข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับที่ศูนย์เยาวชนเทเวศ เขตพระนคร ซึ่งเปิดบริการมาตั้งแต่ปี 2505 และได้ปรับปรุงให้เป็นอาคารอเนกประสงค์ 3 ชั้น ที่เน้นให้บริการชั้นที่ 1 ด้วยห้องฟิตเนสชาย กึ่งเพาะกาย ที่ให้บริการสมาชิกที่มีความชำนาญแล้ว และยังแนะนำการใช้อุปกรณ์แก่สมาชิกใหม่ ชั้นที่ 2 มีห้องฟิตเนสสำหรับผู้หญิง แยกเป็นสัดส่วนเป็นระเบียบปลอดภัย ชั้นที่ 3 เป็นกิจกรรมลีลาศสำหรับผู้สูงวัย เน้นส่งเสริมสัมพันธภาพ และการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร